แต่ละ กลุ่มนะครับรับผิดชอบเสื่อนะครับเสื่อจะไปไว้ที่ห้องตรงข้างกองเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับไปเรียงจัดให้เรียบร้อยพรมวางเป็นชั้นกองไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้นักเรียนชายเอาไปไว้ที่เดิมนะครับส่วนนักเรียนชายจะต้องช่วยยกโต๊ะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับนะจะมีเก็บโต๊ะข้างบนนี้แล้วก็โต๊ะหมู่ทั้งหมดนะครับส่วนผู้หญิงนะครับจะมีกวาดแล้วก็เก็บเสื่อร่วมกันโอเคไหมครับใช้เวลาไม่นานพอนั้นปุ๊บก็จะปล่อยให้เธอกลับบ้านนะครับผู้ปกครองมารับกลับได้เลยถ้านักเรียนเอารถมาเองขึ้นรถรับส่งจากโรงเรียนไปส่งที่โรงเรียนนะครับโอเคนะตามนะครับตามนั้นนะครับทั้งหมดลุกครับเชิญปฏิบัติหน้าที่นะครับร่วมกันช่วยกันนะครับนะไปหาไม้กวาดนะหาไม้กวาดมาลูกนะครับนักเรียนชายมาด้านหน้าครับนักเรียนชายนะครับ ครับนักเรียนชายมาลูกมา ช่วยกันครับแป๊บเดียวถ้าหลายคนช่วยกันจะแป๊บเดียวเธอก็จะกลับบ้านไวสลัดนิดนึงนะครับเสื่อนะ เสื่อจะไปไว้ที่ ตรงนู้นนะครับห้องข้างๆห้องกอง นะครับมันจะมีอยู่นะครับ นักเรียนชายมาลูกมา ตรงนี้ โต๊ะหมู่นะครับโต๊ะหมู่เคลียร์ถามพระอาจารย์ว่า เอาไว้ตรงไหน นะครับไว้ตรงไหน แล้วก็แกะนี่ก่อนลูกค่อยๆแกะนะแกะผ้าเนี่ยค่อยๆแกะ ดึงออกเลยครับ ดึงออกรอบเลยไปหาหัวมุมไม่เจอ นั่นแหละครับ ไปถามอาจารย์ฝั่งนู้นนั่ง โต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์ เก็บตรงไหนได้เก็บได้เลยนะครับบอกถามพระอาจารย์ว่าใช้ห้องไหน ช่วยกันครับลูก สลัดนิดนึงเยี่ยมมากลูกนะครับแป๊บเดียว พระอาจารย์สั่งได้เลยนะครับว่าเก็บอะไรบ้างนะครับนะช่วยกัน ผู้หญิงไปหาไม้กวาดมาลูกไปหาไม้กวาดเท่าที่ได้ลูกไป จะอยู่ด้านล่างป่ะแล้วก็อยู่ตรงศาลาฝั่งโน้นก็มีไปลูกไป ป้ายถอดป้ายเรามา ไปถอดป้ายมาแม็ก ป้ายครับ